สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ blueinside เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
เชลซีขยับอีกครั้ง ใกล้คว้าปีกวันเดอร์คิดจากดอร์ทมุนด์กิทเทนส์เสริมเกมรุก ด้านเลียมดีแล็ปไม่หวั่นแรงกดดัน ประกาศขอลบคำสาปเบอร์ 9 ให้ได้ ทุกประเด็นร้อนอยู่ในคลิปนี้ครับ
สวัสดีครับแฟนบอลเชลซีทุกท่าน วันนี้เราจะพูดถึงดาวยิงหน้าใหม่ของเชลซี เลียมดีแล็ปที่เพิ่งระเบิดฟอร์มซัดประตูแรกให้ทีมในศึกคลับเวิลด์คัพ 2025 ด้วยชัยชนะเหนือแอสเปรองส์ตูนิส 3-0 แถมเจ้าตัวยังออกมาท้าทายลบคำสาปเบอร์ 9 อันเลื่องชื่อของสแตมฟอร์ดบริดจ์เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปติดตามกันเลยครับ เลียมดีแล็ปนักเตะวัย 22 ปี เพิ่งย้ายจากอิปสวิชทาวน์มาสู่เชลซีด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เขาไม่ใช่หน้าใหม่ในวงการฟุตบอล เพราะเคยเป็นเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ซิตี้และทำงานร่วมกับกุนซือเอนโซ มาเรสกามาก่อนในอะคาเดมี่ของเรือใบสีฟ้า การย้ายครั้งนี้จึงเหมือนการกลับมาร่วมงานกับโค้ชที่รู้ใจ และดีแล็ปก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงคุณภาพตั้งแต่นัดแรก ด้วยการทำแอสซิสต์ในเกมเปิดตัว ก่อนจะมาประเดิมประตูแรกในนัดล่าสุดที่ฟิลาเดลเฟีย ในเกมที่เชลซีถล่มเอสเปรองส์ตูนิส 3-0 เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2025 ดีแล็ปกลายเป็นดาวเด่นของค่ำคืนนั้น ด้วยประตูในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกที่โชว์ให้เห็นถึงสัญชาตญาณกองหน้าชั้นยอด เขารับบอลจากเอนโซ เฟอร์นันเดส ก่อนใช้ความแข็งแกร่งป้องกันบอล พลิกตัวหลบกองหลังสองคนอย่างเนียนกริบ แล้วยิงด้วยความเยือกเย็น ส่งบอลกลิ้งผ่านผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างสวยงาม ประตูนี้ไม่ใช่แค่สวย แต่ยังเป็นการประกาศศักดาว่า เขาพร้อมเป็นตัวเลือกสำคัญในแนวรุกของเชลซี โดยเฉพาะเมื่อนิโคลัสแจ็กสันติดโทษแบนในนัดนี้ หลังจบเกม ดีแล็ปให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อต่างประเทศว่า เขารู้สึกสุดยอดที่ทำประตูแรกให้เชลซีได้ และยกย่องเอนโซ ฮานันเดสว่าเป็นแข้งที่น่าทึ่งที่ช่วยให้เขามีโอกาสในจังหวะนั้น สิ่งที่น่าสนใจคือดีแล็ปไม่หวั่นเกรงเรื่องคำสาปเบอร์ 9 ที่แฟนบอลเชลซีรู้ดีว่ามันคืออะไร ตั้งแต่สมัยจิมมี่ฟลอยด์ฮัตเซลแบงเมื่อ 20 กว่าปีก่อน กองหน้าที่สวมเบอร์ 9 มักเจอปัญหาฟอร์มตก ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นันโด ตอเรส อัลบาโร โมราตา ราเมล ฟาลกาว หรือแม้แต่ลูกากู แต่ดีแลปบอกว่ามันก็แค่หมายเลขเสื้อ และเขามีความมั่นใจเต็มเปี่ยมที่จะพิสูจน์ตัวเอง การที่ดีแลปทำประตูได้ในเกมสำคัญนี้ ไม่เพียงแค่ช่วยให้เชลซีผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายไปพบกับเบนฟิก้าในวันเสาร์นี้เท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าเขาอาจเป็นคำตอบในตำแหน่งกองหน้าที่เชลซีขาดหายไปนาน ด้วยสไตล์การเล่นที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง เทคนิคและความเยือกเย็น เขาทำให้แฟนบอลเริ่มฝันถึงกองหน้าอย่างดิเอโก้ กอสตาที่เคยครองใจคนทั้งสแตมฟอร์ดบริดจ์ มาเรสกาเองก็มั่นใจว่าเลียมจะยิงประตูให้เราได้แน่นอน และการที่เขารู้จักสไตล์การเล่นของโค้ชดีอยู่แล้ว อาจทำให้เขาปรับตัวได้เร็วกว่าที่คิด เลียม ดีแล็ปกำลังเริ่มต้นได้สวยกับเชลซี และดูเหมือนว่าเขาจะไม่กลัวคำสาปเบอร์ 9 เลยสักนิด ด้วยวัยเพียง 22 ปี และพรสวรรค์ที่พร้อมระเบิด แฟนบอลสิงห์บลูส์คงตื่นเต้นกับอนาคตของเขาแน่นอน เอาละครับ มาถึงคำถามที่อยากให้ทุกคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน คุณคิดว่าเลียม ดีแล็ปจะกลายเป็นกองหน้าตัวหลักของเชลซี และลบคำสาปเบอร์ 9 ได้จริงหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลยครับ
ไปที่ข่าวต่อไป เป็นกระแสข่าวที่จะทำให้แฟนๆ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีต้องลุ้นตัวโก่งกันเลยทีเดียว รายงานล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวสายซื้อขายชื่อดังชาวอิตาเลียน ระบุว่าเชลซีกำลังเข้าใกล้การคว้าตัวเจมี่ ไบโน กิทเทนส์ปีกดาวรุ่งพุ่งแรงของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เต็มทีแล้ว แม้ว่าจะมีคู่แข่งอย่างไบเยิร์นมิวนิกตามจีบอยู่ก็ตาม ตามรายงานของโรมาโนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเชลซีได้ส่งทีมงานเข้าเจรจากับบโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์โดยตรง และผลการพูดคุยเป็นไปในทิศทางบวกสุดๆ ขณะนี้ทั้งสองสโมสรอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการตกลงเงื่อนไขกันแล้ว นอกจากนี้ในส่วนของข้อตกลงส่วนตัวกับตัวนักเตะก็ไม่มีปัญหาใดๆ เพราะไบโน กิทเทนส์เองก็อยากย้ายมาค้าแข้งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์และพร้อมเซ็นสัญญายาวถึง 7 ปีเลยทีเดียว เรียกได้ว่าดีลนี้มีแววปิดจบสวยๆ แน่นอน เจมี่ ไบโน กิทเทนส์วัย 20 ปี ถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในวงการฟุตบอลยุโรปขณะนี้ เขาเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์จะคว้าตัวไปเมื่อปี 2020 และเพียง 2 ปีต่อมา เขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในทีมชุดใหญ่ ภายใต้การคุมทีมของมาโก โรเซอร์ ฤดูกาลที่แล้วไบโน กิทเทนส์โชว์ฟอร์มสุดยอด ซัดไปถึง 12 ประตูจาก 49 นัดในทุกรายการ แบ่งเป็น 8 ประตูในบุนเดสลีกาและ 4 ประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เรียกได้ว่าเป็นปีกจอมถล่มประตูที่พร้อมระเบิดฟอร์มในลีกใหญ่ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเชลซีเคยยื่นข้อเสนอ 50 ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวไบโน กิทเทนส์ในช่วงตลาดซื้อขายรอบพิเศษก่อนศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพแต่ถูกดอร์ทมุนด์ปฏิเสธไป อย่างไรก็ตาม สิงโตน้ำเงินครามไม่ยอมถอยง่ายๆ และเดินหน้าเจรจาจนใกล้จะได้ตัวดาวรุ่งรายนี้มาร่วมทีม การที่เชลซีกล้าทุ่มและมุ่งมั่นขนาดนี้ แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ในการสร้างทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะหนุ่มไฟแรง เพื่ออนาคตที่สดใสของสโมสร และนี่คือประเด็นที่อยากให้แฟนๆ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน คุณคิดว่าเจมี่ ไบโน กิทเทนส์จะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์คนใหม่ของเชลซีได้หรือไม่ หรือจะเป็นเพียงแค่ดาวรุ่งที่มาแล้วก็ดับ คอมเมนต์บอกความเห็นของคุณด้านล่างคลิปนี้เลย
วันนี้เราจะพูดถึงศึกใหญ่ที่กำลังจะระเบิดขึ้นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายของ FIFA Club World Cup 2025 ซึ่งเชลซี ทีมยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำของกุนซือเอนโซ มาเรสกาเตรียมปะทะกับเบนฟิก้า ทีมแกร่งจากโปรตุเกสที่นำทัพโดยกุนซือจอมเก๋าบรูโน ลาชและสตาร์ดังอย่างอังเคล ดิมาเรีย และนิโคลัส โอตาเมนดีในวันที่ 28 มิถุนายนนี้ งานนี้บอกเลยว่าเดือดแน่นอน สิงห์บลูเพิ่งโชว์ฟอร์มสุดยอดในรอบแบ่งกลุ่มด้วยการถล่มแอสเปรันซ์ตูนิส 3-0 ปิดท้ายรอบ group stage คว้าอันดับ 2 ของกลุ่มดีมาด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม ถึงแม้ก่อนหน้านี้จะสะดุดแพ้ฟลาเมนโกมา แต่ฟอร์มโดยรวมของทีมแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง และความมุ่งมั่นในการลุ้นแชมป์รายการนี้ มาเรสกากล่าวผ่านเชลซีทีวีว่า การผ่านเข้ามาถึงรอบ 16 ทีม จาก 32 ทีมในตอนแรกคือสิ่งที่เราภูมิใจ เป้าหมายต่อไปคือรอบ 8 ทีมสุดท้าย และเราจะทำทุกอย่างเพื่อไปให้ถึงจุดนั้น แต่เส้นทางของเชลซีไม่ง่ายแน่นอน เพราะคู่แข่งอย่างเบนฟิก้าคือแชมป์กลุ่ม C ที่มาพร้อมกับขุมกำลังสุดน่ากลัว นำโดย 2 แข้งระดับโลกอย่างนิโคลัส โอตาเมนดี กองหลังจอมแกร่งเจ้าของแชมป์โลก 2022 และอังเคล ดิมาเรีย ปีกจอมพริ้วที่ยังคงความอันตรายในวัย 37 ปี แถมยังมีบรูโน่ ลาชกุนซือที่เคยคุมวูฟแฮมตันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาก่อน ซึ่งรู้จักสไตล์การเล่นของทีมจากอังกฤษเป็นอย่างดี มาเรสกาเองก็ยอมรับว่าเบนฟิก้าเป็นทีมชั้นนำ มีกุนซือที่ยอดเยี่ยมและผู้เล่นเกรด A มันจะเป็นเกมที่ยากแน่นอน แต่เราจะเตรียมตัวให้ดีที่สุด ถึงแม้เชลซีจะฟอร์มดี แต่เกมนี้พวกเขาจะขาดนิโคลัส แจ็กสันกองหน้าตัวเก่งที่ติดโทษแบนนัดที่ 2 จากใบแดงในเกมพบฟลาเมงโก นี่คือความท้าทายใหญ่สำหรับมาเรสกาที่ต้องปรับทัพเพื่อทดแทนการขาดหายไปของดาวยิงตัวหลัก อย่างไรก็ตาม ด้วยสไตล์การทำทีมที่เน้นเกมรุกและการครองบอลของกุนซือชาวอิตาเลียน คาดว่าเชลซีจะยังคงเดินหน้าบุกใส่แบบไม่กลัวหน้าไหน โดยอาจให้โอกาสแข้งอย่างคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู หรือโคพาลเมอร์ขึ้นมานำแนวรุก เหลือเวลาเพียง 3 วันก่อนเกมคิกออฟ มาเรสกาต้องทำการบ้านอย่างหนักเพื่อหาทางรับมือกับความแข็งแกร่งของเบนฟิก้า โดยเฉพาะการหยุดเกมรุกของดีมาเรีย และการเจาะแนวรับที่เหนียวแน่นของโอตาเมนดี้ เขาย้ำว่าการแข่งขันในระดับนี้ไม่มีทีมไหนง่าย แม้แต่ทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดที่เคยชิงยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตกรอบไปแล้ว ดังนั้นเราจะประมาทไม่ได้เด็ดขาด เกมนี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย แต่ยังเป็นบททดสอบสำคัญว่าเชลซีภายใต้การคุมทีมของมาเรสกาจะก้าวไปได้ไกลแค่ไหนในทัวร์นาเมนต์ระดับโลกครั้งนี้ ด้วยเป้าหมายสูงสุดคือการคว้าแชมป์คลับเวิลด์คัพมาครองให้ได้ การปะทะกับเบนฟิก้าจะเป็นจุดเริ่มต้นของภารกิจที่ท้าทาย แต่ด้วยศักยภาพของทีมและความมุ่งมั่นของกุนซือ เชลซีมีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ได้ไม่น้อย แล้วเพื่อนๆ แฟนบอลคิดว่าเชลซีจะสามารถผ่านด่านหินอย่างเบนฟิก้าไปได้หรือไม่ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่า คุณคิดว่ามาเรสกาจะวางแผนอย่างไรเพื่อคว้าชัยในเกมนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลสุดมัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ